สาเหตุของการเกิดผมบางนะคะ หรือว่าหัวล้านเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุมากเลยนะคะ น้องๆผู้หญิงนะคะ ต้องทราบกันไว้นะคะ ก็คือการรวบผมตึงจนเกินไปนะคะ ไม่ได้ทำวันเดียวแล้วล้านเลยนะคะ ในเคสนี้เนี่ยมักจะเจอในคนที่ชอบรัดผมตึงมากๆ เป็นเวลานานๆหลาย ๆ ปีนะคะ สาวๆ เช่นแบบนักบัลเล่นะคะ หรือว่าคนที่ชอบแบบดึงผมไปข้างหลังแบบนี้ผมหางม้านะคะ เพราะอะไรคะเมื่อตอนเราอายุน้อยนะคะแล้วเรารวบผมตึงแบบเนี้ยตอนนั้นน่ะรากผมเรายังแข็งแรงอยู่นะคะ อาจจะไม่ล้านค่ะ อาจจะยังไม่รู้สึกว่ามันบางหรืออะไร แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ รากผมเราเนี่ยอ่อนแอลงนะคะ ผมเราก็หลุดร่วงได้ง่ายค่ะ เมื่อเรารวบผมตึงไประยะเวลาหลาย ๆ ปีนะคะ ก็ทำให้ผมบริเวณที่ถูกดึงอะค่ะก็บางลงได้นะคะ นอกจากเคสที่ชอบรวบผมหางม้าตึงแล้วนะคะ นักกีฬาที่ชอบใส่หมวกค่ะ ถ้าใส่เป็นเวลานานๆหลาย ๆ ปี ผมบริเวณที่โดนหมวกทับเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสบางมากกว่าบริเวณอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือค่ะในคนที่ผมหนามากๆ แล้วก็ยาวมากๆนะคะ อันนี้ก็จะมีการดึงรั้งที่รากผมนะคะ ก็ทำให้ผมเนี่ยบางลงได้เช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายนะคะ คนที่แบบแสกผมที่เดิมค่ะ เป็นเวลานานๆหลาย ๆ ปีนะคะ ก็ผมบริเวณตรงรอยแสกเนี่ยอาจจะบางกว่าตรงที่แบบเราไม่ได้แสกได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะหากใครนะคะที่ทำพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะแนะนำให้เปลี่ยนทรงผมบ่อยๆ เช่นแบบไม่รวบหางมาทุกวันนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแสกไปเปลี่ยนแสกมาแบบนี้ก็ช่วยได้ค่ะ